โอ้ ภารกิจด่วนนะภารกิจด่วน เตรียมพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวพา สองแสบนะฮะไปอาบน้ำนะครับ พาสองแสบไปอาบน้ำ
เหนียว
ไม่ได้อาบน้ำไง
แล้วฮัน
อ่าเดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็หอม เดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็หอม
จ้าไปเข้าห้องน้ำก่อน
เตรียมพร้อมแล้วไปกับย่าชีแล้วก็แอดปูนะฮะ อ่ะ ห้องน้ำก่อนบ่ อ๋อโอเคโอเค อ่าพร้อมแล้วนะครับทีมงาน พี่ว่า แอดมิวปกติไม่น่าพลาดอ่ะ นี่พลาดได้ไงเนี่ย
อยากไป
ฮะ
เราจะทำงานกลุ่มหนู วันเสร็จ
โอเคโอเคโอเค อ่าทำอะไรทำไปทำไป ทำไปทำไป
ไม่ลบก็แค่ตกแต่ง
ทำไปเลยครับทำไปเลย เดี๋ยวไปที่พังโคนนะครับพังโคนพังโคน ว่าอะไรครับ สวยมามาดูสิ
เมื่อวานอะที่วาดไปอะยังไม่เสร็จเลยแต่เสร็จแล้ว ขี้เกียจแล้ว
โอ้ จับแล้ว
ไม่ได้
โอ้สวยนะ
แค่นี้ก็ขี้เกียจแล้ว แค่นี้แล้ว รู้กว่าจะวาดเสร็จอะตั้งเยอะเลยนะ
อันนี้คือล่างไหมนี่หรือเอาเลย
ก็
ล่าง
ร่างร่างเสร็จแล้วก็ระบายแบบนี้เลย
เราค่อยลงหนาใช่ไหม
ใช่
โอ้ ได้ลบได้อะไรไหมไม่ค่อยได้ลบเนาะ
ไม่ต้องลบเพราะว่าใช้เมจิกอย่างเดียว
ไม่ตอนล่างทีแรกอะ
ตอนล่างก็ล่างเบาๆแล้วก็ไม่ได้ลบเลย
โอ้เป็นเอาตามมือเลยนะ เก่งมากเลยเขียนหนังสือการ์ตูนได้เลยนะวาดได้ขนาดนี้
โอ้เคยเขียนแล้วแต่ว่าอ่านไม่รู้เรื่อง
โอ้โอเคอ่ะไปให้มันเสร็จ เดี๋ยวเราไป ภารกิจนะครับผม แอดปุ๊รอแล้วแอดปุ๊พร้อมแล้วแพ็คกระเป๋ารอแล้ว ย่าของน้ำก่อน โอ้มาแล้วย่ามาแล้ว ภารกิจด่วนภารกิจด่วน โอ้จากโลวะพังโคนน่ะ กี่กิโล
น้ำหนักมันดู อ่า สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ วันนี้ก็ภารกิจด่วน
ปุ๊แม่น้อง
เราสามคน
วันนี้
รับภารกิจจากป้าแตน
จะเป็นผู้ละขับ
คนละขับ
กุญแจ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 
คุณจ้ายูโต
อ้าวไม่มีกุญแจ
อ๋อเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
บอก
น้ำนะคะ
ไปอาบน้ำไปเสริมหล่อไปตัดเล็บ
แบบว่าน้องตัวใหญ่
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปตัดเล็บ
ตัดเล็บด้วย
อ๋อตัวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้นี่คือ
ตัดเล็บ
จับ ขึ้นรถนี่รู้สึกว่าเล็บจะยาว
เล็บยาวไปตัดเล็บแล้วก็ไปเสริมหล่อเสริมสวย
ภารกิจเรานะครับถึงแล้วนะฮะ นี่นะครับ ภารกิจ ด่วนนะฮะจากป้าแตนนะครับ
มานี่มา ย่าเปิดประตูนะ โอ้โหโอ้โห
ไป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 
ไปไปเข้าไปเลยโอ้โห
เปิดทุกวัน แปดโมงถึงห้าโมงเย็น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้น
แล้วค่ะ
ตัดตัดเล็บด้วยย่า ย่าตัดเล็บ
เล็บเนาะ
ตัดเล็บทำความสะอาด
เขาไปด่าใช่ไหมเด้อ
นั่งทานคือแล้วค่ะ
งานชาบ่
ไปไปแค่ว่า
ไปเอา
ไปซื้อยาก่อนแค่ซื้อยานี่ไงยาซื้อยา
นี่เด้อร้านยาเนี่ย ตรงข้ามนี่บ่ ครับก็มาถึงแล้วนะพังโคนนะฮะตอนนี้เราอยู่พังโคนนะ
ยา
ภารกิจด่วนนะฮะ ฮะ จะไปฟังคุณป่ะ เอาคือว่าสิ ก็ มาถึงแล้วนะฮะมาถึงแล้ว เดี๋ยวยาชีไปซื้อยานะครับ ซื้อยาไปซื้อยา ยาก็ไม่ค่อยสบายนะไม่ค่อยสบาย ให้ย่านะครับหายไวๆนะ เข้าร้านยานะครับยาชิ อัปเดตสดๆเรียวๆล่าสุด ที่ พังโคนนะพังโคนก็มาสามคนนะมาสามคนกับย่าชิ แอดปุ๊
จ้าเดินไป เดินไปมันขับรถไป
เดินมา เอาแล้วจอดรถกันนะ ถอยเขานี่ละ ดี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  ไปไปตามหา ไปแล้วย่าชิ
ยาค่ะ
ไปไปผมปิดท้ายให้
ร้านนี้ก็อร่อยร้านนี้อร่อย
โอ้กะเพราไหมพร้อมเนอะ
ใช่ก็ไม่นะ
อ่า